สวัสดีค่ะ มีรถ SUV สภาพสวยมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เป็นรถที่ขับดีกว้างนั่งสบายมากๆเลยนะคะ Honda CR-V 2.4el 4WD เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2007 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราที่ 329,000 บาทเท่านั้น ประวัติดีจะได้เต็มนะคะ ส่งเดือนละแค่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ใครกำลังมองหารถกว้างนั่งสบายเป็นเหมาะสำหรับครอบครัวนะคะ ต้องเป็นคันนี้เท่านั้นค่ะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ
นี่ค่ะ Honda CR-V 2.4el 4WD เกียร์ออโต้ปี 2007 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราที่ 329,000 บาทเท่านั้น ประวัติดีจัดได้เต็มนะคะ ส่งเดือนละแค่ 7,000 กว่าบาทค่ะ ขอคนซื้อเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ รถสีทองสวยมากๆเลยหรูหราค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ แอร์แบ็ก ABS กุญแจรีโมทค่ะพวงมาลัย multifunction ค่ะ แอร์ระบบดิจิตอลเครื่องเสียง standard AM FM AUX แล้วก็ CD นะคะ รถสวยสภาพดีกว้างนั่งสบาย แอร์เย็นมากๆเลยนะคะ ขับเคลื่อน 4 ล้อค่ะ ด้านหลังกว้างค่ะ คุ้มค่ะ ใครได้รถคันนี้ไปคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ เป็นรถเหมาะสำหรับครอบครัวค่ะ กว้างนั่งสบาย แอร์เย็น body สวยนะ ได้เครื่องยนต์ 2.4 ด้วยท็อปสุดเลยนะคะ ดูด้านหลังสิคะอุ้ยด้านหลังกว้างมากๆเลยค่ะ น่าใช้ค่ะ เอกสารในการยื่นขอไฟแนนซ์นะคะ ก็จะมีสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง 6 เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนก็ออกรถได้แล้วนะคะ สภาพดีค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูนะคะ นี่ค่ะหน้าเครื่องเครื่องยนต์ 2.4 VTEC ค่ะ เครื่องเดิมสภาพดีค่ะคันหน้าเดิมไม่มีอุบัติเหตุนะคะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ พิมพ์ 092 505 0858 มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากค่ะ ยินดีให้ข้อมูลนะคะ มีอะไรโทรสอบถามได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ